สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแนะนำตัวเสาอากาศรุ่น ยู วี เจ็ด อี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาอากาศที่ว่า ประกอบง่ายนะฮะ ใช้งานง่าย หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ มีสายมีแจ็คอะไรให้พร้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีใช้งานวิธีประกอบก็ไม่ยากเลย ไม่ไม่แทบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ก่อนอื่นใช้มีดคู่ใจเพื่อ แกะแพคเกจจิ้งนะครับ กรีด ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีหนึ่งเลยเสาอากาศ สองก็คือ คู่มือการใช้งาน นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะเสาอากาศก่อนนะครับ สายให้สิบเมตร แกะสกอตเทป โอเค เรามาประกอบเสากันนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ แกะ reflector ออกมาก่อน นะครับ จะมี reflector ขั้นที่หนึ่ง แกะเทปมาให้หมด กลางโป๊ะ กับกลางครับ กลางเสร็จปั๊บเราขันให้แน่น นะฮะ ไม่ขยับไปไหนแล้ว กลางครับ กลางให้ครบทุกก้านเลยครับ จากนั้น reflector ที่เราแกะออกมานี้ มาไขน็อตออกนิดนึง เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ไขน็อต น็อตให้แน่นๆนะฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไขควงสักอันก็ไม่ต้องใช้นะฮะ ใช้แค่มีดแกะแกะพลาสติกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาติดตั้งกันนะครับ นะขั้นตอนครับในหีบห่อของเสาอากาศ Beta ทุกรุ่นจะมีคู่มือการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ จะแนะนำวิธีการติดตั้งสำคัญมากอย่าทำหายนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้คู่มือนี้ โอเค คู่มือนี้ ส่วนสำคัญเลยก็จะมี วิธีโหลดแอปพลิเคชัน นะฮะวิธีโหลดแอปพลิเคชันสำหรับค้นหาสัญญาณ ดี ที วี Service Area กับ ไลน์ Official ของ Beta นะครับก็คือ at sign Beta Digital นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งแอปก่อนนะครับ
การติดตั้งแอปพลิเคชัน ดี ที วี Service Area นะครับทำได้ทั้งบน iOS และก็ Android นะครับ ตอนนี้ก็ให้เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่าย คิว อาร์ Code ของเอ่อระบบปฏิบัติการนะครับ ลงบนมือถือแล้วก็ติดตั้งแอปเลยครับ เมื่อติดตั้งแอปนะครับ เราก็กดเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วตัวแอปนี่ก็จะหันหาสัญญาณโดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งถ้าเป็นมือถือที่มีระบบ จี พี เอส อยู่ในตัวแล้ว แล้วก็บวกไจโรสโคปเข้าไปด้วย จะทำให้ตัวมือถือเนี่ยหันหาทิศเองนะครับ หันไปยังสถานีส่งนะครับ ซึ่งของกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นตึกใบหยกสองนะครับอ่ะเราจะซูมลงมาจากที่บริษัทนะครับ จากที่บริษัทเนี่ยไปตึกใบหยกสอง ระยะทางประมาณ สิบห้าจุดสาม กิโลเมตร รับมักต่างๆ ดังนี้นะครับ ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบ อ่า สี่สิบสี่ สามสิบสอง นะครับ โอเค เราซูมลงมา อันนี้จะเป็นการใช้แผนที่จากดาวเทียมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามเส้นทางไปว่าสิ่งที่อยู่ใกล้บ้านเรานั้นนะมันมันเป็นยังไง เราต้องหันไปทางมุมไหน อาจจะหันไปทางหลังคาตรงนี้นะครับ เพื่อรับสัญญาณครับ
ยู วี เจ็ด นะครับ อันนี้ เราแกะแกะออกมาแล้วนะฮะ ก็จะมีสาย สิบ เมตร ตรงนี้เป็น ตัวที่สำหรับไว้จับกับแป๊บ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเวลาติดตั้งเสาใช้งานยังไงบ้าง นะครับ โอเค นะฮะ ผมก็จะเอาเสามา ตรงนี้คือแป๊บนะฮะ เราเสา สวมเข้าไปในแป๊บอย่างนี้ จากนั้นก็ไขน็อต ไขน็อตตรงตัวจับนะครับ ค่อยๆไข ไขให้ล็อกแน่นเลยฮะ อันนี้ก็จะตัวจับนี้จะยึดใช้กับแป๊บได้ตั้งแต่หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เวลาติดตั้งจะสังเกตว่าผมจะต้องเอากล่องสีส้มเนี่ยไว้ข้างล่างนะฮะเพราะว่าตัวฝากล่องมันจะได้กันน้ำแต่ถ้าเราบางคนติดผิดเอาไปหงายท้องขึ้น น้ำก็จะเข้าไป นะฮะไปไปโดนวงจรวงวงจรรับสัญญาณได้ นะครับ เสาก็จะ รับได้มั่งไม่ได้บ้างเพราะว่าเราติดตั้งหงายท้อง แต่ถ้าติดตั้งอย่างนี้น้ำไม่เข้าครับผม โอเค พอจากนั้นเราก็เอา ลากสายไปเสียบเข้าทีวีนะครับผม ก็สักครู่สักครู่ที่ผ่านมาผมก็มีการติดตั้ง ดี ที วี Service Area เป็นแอปพลิเคชันค้นหาสัญญาณไว้ในมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปขึ้นมา ตัวแอปเนี้ย เขาจะคำนวณให้ว่า เสาควรจะหันไปทางทิศไหนนะฮะ เดี๋ยวเอากล้องซูมซูมเข้ามาดูแอปหน่อยนึง นะเราเทียบกับเทียบกับ เสาจริงเลยว่าทิศตรงไหม นะฮะ โอเค โอเค ปรับนิดนึง โอเค ตรงแล้วนะครับ ตรงแล้วตอนนี้เราก็จะเอาสายเข้าไปที่ทีวีนะครับ แล้วก็กดค้นหาอัตโนมัติ จากเราเสียบสายเสาอากาศเข้ากับช่องต่อ อาร์ เอฟ ของทีวีนะครับ ก็จะต้องกดเข้าปุ่มเมนู แล้วก็มาที่การตั้งค่าเพื่อที่จะค้นหาช่องรายการนะครับผม โอเค อันนี้ของ Sony เมนูก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องเลื่อนมาที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่ ตั้งค่าดิจิตอล นะแต่เมนูเมนูทุกยี่ห้อก็จะต่างกันไปนะฮะ แต่เนื้อหาสำคัญก็คือ การปรับช่องอัตโนมัติ นะครับ ก็คือค้นหาสัญญาณอัตโนมัติ หรือว่าสแกนอัตโนมัตินะครับ หลักๆก็จะเป็นแบบเดียวกัน เสร็จปั๊บเรากดโอเค นอกจากการค้นหาช่องอัตโนมัติแล้วก็จะมีการค้นหาช่องแบบหนึ่งเรียกว่าค้นหาช่องด้วยตนเอง นะการค้นหาช่องด้วยตนเองเนี่ยก็คือ เรามา เขาจะใช้คำว่าปรับช่องด้วยตนเอง หรือค้นหาทีละช่องขึ้นอยู่กับยี่ห้อทีวีว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่เนื้อหาใจความสำคัญคือค้นหาด้วยตัวเองพอค้นหาด้วยตัวเองเรากดโอเคเข้าไปปั๊บ ตัวหน้าจอทีวีจะคล้ายคลึงกันทุกยี่ห้อก็คือจะให้เราใส่ช่องความถี่เข้าไปว่าความถี่ที่เท่าไหร่ค้นหาช่องด้วยตัวเองนะครับ ในตัวทีวีเขาจะให้เราระบุมาว่าช่องค้นหาช่องที่เท่าไหร่ นะครับเบื้องต้นเลย เบื้องต้นเลยปกติเราเวลาเปิดทีวีมาปั๊บเขาจะอยู่ที่ช่อง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันอาจจะขึ้นว่าสัญญาณเป็นศูนย์อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะเราต้องปรับไปที่ช่องที่ว่า เขาส่งในพื้นที่ของเรานะฮะอย่างตัวตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพในกรุงเทพก็จะ มีส่งอยู่ที่ช่อง ยี่สิบหก สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสี่นะฮะเลขพวกนี้นี่ตรวจตรวจเช็คได้ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไหนใช้เลขที่เท่าไหร่ในการจูนช่องดูได้ในแอป ดี ที วี Service Area นะครับไปกดตรง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแบบนี้กดปึ๊บ นะฮะเขาก็จะมีไล่ช่องมาให้ว่า ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบ สี่สิบสี่ สามสิบสอง นะฮะก็เลือกหนึ่งในเลขช่องนี้ นะครับ เลือกหนึ่งในเลขช่องนี้ อย่างตอนนี้ผมเลือกเลขสามสิบสองนะฮะ พอเลือกเลขสามสิบสองปั๊บ สัญญาณมา เต็มร้อยนะฮะ ความแรงสัญญาณมาเต็ม คุณภาพสัญญาณมาเต็ม อันนี้แปลว่าผมหันเสาได้ถูกต้อง ตรงตาม ตรงตามทิศที่ส่งสัญญาณมา สัญญาณก็จะมาเต็มร้อย ในกรณีที่ เราหันเสาไม่ตรง สัญญาณก็จะ มาไม่เต็มร้อยนะฮะ หรือความสูงไม่พอ นะฮะ สัญญาณก็จะมาไม่เต็มร้อย ก็แนะนำว่าเราต้องเปลี่ยนทำเลการตั้ง หรือหันเสาใหม่ ลองเช็คกับ ดี ที วี Service Area ได้เลยว่า หันตรงไหมนะ ถ้าหันตรงแล้ว แต่สัญญาณความแรงยังยังต่ำอยู่ เราเพิ่มความสูงนะฮะ ถ้าเพิ่มความสูงสัญญาณก็จะแรงขึ้นนะครับ พอเสร็จปั๊บ เราเช็ค เช็คด้วยว่าถ้าเราหันสัญญาณมาเต็มร้อยอย่างนี้ เรากดออกนะฮะ exit แล้วไปหาช่องอัตโนมัติ ช่องเข้ามาครบแน่นอนนะฮะ
ก็ไม่น่าจะขึ้นมาครบตรงนี้ตัวไทยลับเบอร์ที่คุณเอกแนะนำก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
กด
คือประเด็นมาจากวันศุกร์
ตกลงนะฮะ พอค้นหาช่องอัตโนมัติ เครื่องก็จะทำการค้นหา ตอนนี้เราก็รอนะฮะ ตอนนี้ได้ ยี่สิบสอง ช่องแล้วนะครับผม สามสิบ สามสิบแปด นะฮะ ก็รอให้ค้นหาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค พอค้นหาเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตกลง กดออก
นะครับและกระเป๋าสตางค์นะครับ
นะครับ ก็รับชมทีวีดิจิตอลได้แล้วครับผม
สอบถามปัญหาเพิ่มเติมหรือมีปัญหาเรื่องการติดตั้งนะครับ ให้แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีช่างที่บริษัทตอบให้ ขอบคุณครับ